สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมบูมออโตบานที่ AutobahnThailand อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ผมอาจจะหน้าแปลกๆหน่อยเพราะว่าร่างกายผมเนี่ย วิวัฒนาการ วันนี้เราก็มีรถมาให้ชมกันอีกแล้วคุณผู้ชมครับเด็ดๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมเป็นรถที่เราเคยทำมาเรียบร้อยนะครับผมเป็นร้อย เอฟ ไอ อาร์ นะครับผมแล้วก็เบรกเอาครอนนะครับผมก็คันนั้นน่ะใส่แค่นั้นก็คือดูมินิมอลแล้วก็ดูเท่มากด้วยของที่มัน rare นะครับผมและคราวนี้มาถึงเวลาที่จะต้องเติมของของเขาแล้วคันนี้นะครับผม BMW M4 นะครับผมตัว F แปดสิบสอง Individual สี Verde เอ่อ Verde Mantis นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นสีพิเศษน่าจะมีไม่กี่คันในประเทศไทยนะครับผมก็มาเริ่มเลยนะครับผมคันนี้นะครับผมด้วยความที่สีเขาดูไม่เหมือนใครแล้วนะครับผมของแต่งก็ต้องไม่เหมือนใครนะครับทุกอย่างเนี่ยได้การดีไซน์กันมาแล้วนะครับว่าคันนี้ห้องเครื่องจะต้องสวยนะครับผมลุคภายนอกก็ต้องสวยนะครับผมและลุคภายในก็ต้องสวยนั่นเองนะครับผมเริ่มที่ภายนอกกันก่อนนะครับคุณผู้ชมภายนอกนะครับผมเป็น ซี เอส นะครับผม Carbon Front Lip นะครับผม pure carbon ของแท้นะครับผมสวยงามมากๆนะครับแล้วก็พร้อมจะขึ้นอยู่ที่ กันชนหน้านะครับผมเท่ๆนะครับผมแล้วก็โลโก้ BMW Carbon นะครับผมหน้าและหลังนะครับผมเป็นคาร์บอนดำแล้วก็ตัว ตัวข้างๆเป็นสีขาวนะครับผม ต่อมาครับผมสปอยเลอร์ M4 ครับผมด้านหลังนะครับผม และก็ไออันที่ผมชอบที่สุดนะผมในคันนี้คือ diffuser ที่เราทำมาหลายๆคันงานอันนี้ดีมากๆนะครับผม diffuser หลังนะครับผม Vorsteiner Carbon Pure นะครับผมชิ้นใหญ่ๆนะครับ คือคุ้มอันนี้ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆเพราะว่าเป็น pure carbon ที่งานดีงานเนี้ยบสวยงาม fitting เป๊ะใส่ปุ๊บจบปั๊บเลยทันทีนะครับผมคุณผู้ชม เท่ๆนะครับผมในตัว ตัวคาร์บอน diffuser หลัง Vorsteiner ตรงนี้นั่นเองนะผมของแท้ด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมครับต่อมาครับคุณผู้ชมครับผมผมลืมพูดไป detail ด้านหน้านะครับผมมีเพิ่มเล็กน้อยครับตรงไฟนะครับผมเป็นคิ้วคาร์บอนนะครับผมเท่มากๆนะครับผมสำหรับภายนอกนะครับผมต่อมาเราวิ่งมาที่ห้องเครื่องกันดีกว่าครับห้องเครื่องเนี่ยฝาเครื่องนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นคาร์บอนนะครับผมที่มีเขาเรียกว่าคาดลายเป็นสี M นะครับผมแล้วเป็นโลโก้ M ตัวเบลเลอร์ทำด้วยแถบสีนะครับต่อมาคุณผู้ชมครับผมตัว CSF นะครับผมเป็นสีแดงนะครับผมทำตรงนี้นะครับผมก็อยู่ในห้องเครื่องครับน่าจะออกมาสวยมากๆเพราะว่าเราใส่ของหลายๆอย่างเนี่ยมันผสมกันนะครับผมด้วยความที่ข้างนอกเสร็จแล้วนะครับผมตรงห้องเครื่องเนี่ยออกมาสวยงามแล้วข้างในก็ต้องสวยงามน่าขับด้วยครับคุณผู้ชมข้างในครับผมก็จะมีเป็น trim คาร์บอนต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น หัวเกียร์ ฐานเกียร์นะครับผมที่มีคาร์บอนแล้วก็เป็น Alcantara นะครับผมแล้วก็มือจับเบรกมือนะครับ handle เนี่ยก็จะเป็นเอ่อเป็นคาร์บอนนะครับผมแล้วเป็น Alcantara เหมือนกันนะครับผมมีพวงมาลัยครับผมเป็น steering wheel ที่เป็น shift light display นั่นเองครับผมมีไฟวิ่งให้เรากดเขาเรียกว่าเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับผมเป็น Alcantara นะครับผมแล้วก็ตรง trim ตรงกลางเนี่ยเป็นคาร์บอนร่อง V นะครับผมทำสีเขียวเดียวกับรถเลยนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามเท่แน่นอนนะครับผม shift light เนี่ยมันมันมีความเท่อยู่แล้วผมในการที่ คอยเหมือนเหมือนเราอยู่ใน track เอฟ วัน นะครับที่มีไฟวิ่งเพื่อให้เราเปลี่ยนเกียร์นั่นเองครับผมตั้งได้ดูอุณหภูมิได้ดูหลาย ๆ อย่างต่างๆ ค่าต่างๆ ในรถได้นั่นเองครับเท่สุดๆนะครับคุณผู้ชมครับอ๋อมี paddle shift ของ Autotecknic นะครับผมเป็นคาร์บอนนะครับผมตรงโลโก้บวกและลบเนี่ยเขาก็เป็นสีแดงด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าของทั้งหมดตรงนี้นะครับผมยัดไปอยู่ในรถคันนี้ BMW M สี่ นะครับผม Individual นะครับสี Verde Mantis เนี่ยจะสวยงามดุเดือดขนาดไหนแล้วก็เท่ขนาดไหนผมว่าลุคข้างนอกเนี่ยโอเคอาจจะเห็นมีบางคนเขาก็แต่งประมาณนี้นะครับแต่ข้างในเนี่ยเราดีไซน์กันแล้วเราว่าใส่ของเนี่ย ภายในก็สวยครับผมตัวห้องเครื่องก็สวยนะครับผมแล้วตัวภายนอกก็สวยนะครับผมรวมกับล้อเบรกที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยและท่อเนี่ย คันนี้น่าจะสุดคันหนึ่งในประเทศไทยฮะงั้นเดี๋ยวไปชมกันครับ แย่ ครับคุณผู้ชมครับผมก็เรียบร้อยแล้วผมสำหรับ BMW คันนี้นะครับผมที่เราเคยพูดไปข้างต้นนะครับผมว่าคันนี้คือ BMW M สี่ นะครับผม F แปดสิบสอง Individual สีนะครับผมเป็น Verde Mantis สีเขียวจากโรงงานนั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในไทยนะครับผมมีน้อยมากๆสีนี้นะคุณผู้ชมครับก็ ใส่ของแต่งไว้เรียบร้อยแล้วผมเสร็จสมบูรณ์แบบงานเนียบมากๆเหมือน insert ด้านต้นนะครับผมที่ได้ดูกันไปนะครับผมก็ชมผลงานจริงๆแล้วคือสวยมากจริงๆครับคุณผู้ชมตัวลิ้นหน้า ซี เอส นะครับผมที่ตัดกับสีเขียวนะครับผมของสีพิเศษคันนี้นะครับผมล้อนะครับ เอฟ ไอ อาร์ กับเบรก Alcon นะครับผมด้านหลังเป็น diffuser Vorsteiner ที่เพิ่มเขาเรียกว่าความวายให้กับตัวรถด้านท้ายนะครับผมแล้วก็ ตัว wing M โฟร์ นะครับ Competition นะครับผมแล้วก็ตัวท่อเนี่ย ไอ พี ที่ทำไปด้วยนะครับโคตรโหดนะคันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับผมสิ่งที่ผมชอบคันนี้นะครับผมก็มีข้างในนะครับผมที่เรามี steering wheel นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าตัว Shift Up Display นะครับผมครับคุณผู้ชมครับนี่คือพวงมาลัย steering wheel นะครับที่เป็น display นะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นดิจิตอลที่จะบอกรอบเรานะครับผมว่ากดยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผม ไฟกระพริบก็จะอยู่ในรอบที่เราตั้งไว้นะครับผมให้เรากดเปลี่ยนเกียร์นั่นเองนะคุณผู้ชมโอ้โหอย่างเท่ปุ่ม M นะครับผม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เป็นปุ่มเขาเรียกว่าปุ่มปรับโหมดในรถที่เราตั้งไว้นะครับผม เอ็ม หนึ่ง ก็คือแล้วแต่เราเซตแล้ว เอ็ม สอง คือเปิดสุดทุกอย่างสุดพลังของ M4 คันนี้ครับคุณผู้ชมครับครับคุณผู้ชมครับผมในนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าก้านล่องวีหรือก้าน M นะครับผมเออตรงกลางนี่เขียนว่า M นะครับผม Performance นะผมเป็นคาร์บอนนะครับผมแล้วก็ตรง trim ตรงกลางตรงที่เป็นสีเขียวนี่ก็สั่งมาจากโรงงานเลยนะครับโดยเฉพาะเพื่อให้ตรงกับสีคันนี้นะครับผม Verde Mantis นั่นเองนะคุณผู้ชมที่ผมชอบสุดๆของคันนี้นะผมนี่เลยผมเปิดให้ดูนะฮะ นี่ครับผมคุณผู้ชมอ่า ห้องเครื่องคันนี้ผมว่าน่าจะเป็น หนึ่งในไม่กี่คันในประเทศไทยที่ใส่ทุกอย่างที่สามารถเปลี่ยนได้ครับสวยๆเลยครับงามๆเลยนะครับผมก็ สวยงามมากผมทั้งกอง GruppeM นะครับผมทั้งบวกกับตัวตัวคานตัวเขาเรียกว่ากันเอ่อเขาเรียกว่าค้ำนะครับผมคาร์บอนของทาง M Power นะครับผมแล้วก็ตัว CSF สีแดงนะครับผมแล้วก็ตัวฝาน้ำถังนะครับผมฝาฝาเครื่องนะครับผม M Power เป็นชิม M อย่างเงี้ยโคตรเท่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตัว เอฟ ซี นะครับที่เป็นตัวกระปุกน้ำมัน oil นะครับผมซึ่ง ลงตัวสวยงามสุดๆนะครับผมบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับผมด้านหน้าผมลืมบอกครับมีด้วยนะครับผมตัวเอ่อตัวฮุกนะครับผมเป็นของ Autotecknic นะครับผมสีแดงนั่นเองสวยหล่อมากๆคันนี้นะครับผมแทบจะครบทุกอย่างนะครับผมจริงๆมีอีกนะครับผมฝาถังน้ำมันเป็นคาร์บอนนะฮะตอนนี้นะฮะ ฝาถังน้ำมันที่เติมน้ำมันเนี่ยเปิดมาเป็นคาร์บอนเลยนะครับผมคุณผู้ชมหล่อๆเลยครับผมโอเคงั้นก็ผมขอฝากคันนี้ไปด้วยนะครับผม BMW F แปดสิบสอง M โฟร์ นะครับผม Individual นะครับผมก็ลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจที่จะใส่ accessory แบบนี้นะครับผมหรือว่าชุดแต่งต่างๆนะครับผมแก่ M สี่ เนี่ยทักมาได้เลยครับผมที่ ไลน์ แอด แอด Autobahn นะครับผมทั้ง F แปดสิบ F แปดสิบสอง นะครับผม G แปดสิบ G แปดสิบสอง นะครับผมหรือรุ่นใดก็ตามเนี่ยทักมาถามมาได้ผมว่ามี accessory หรือมีของแต่งแบบไหนบ้างนะผมติดต่อมาได้ครับ ไลน์ แอด แอด Autobahn นะครับย้ำอีกครั้ง แอด Autobahn นะครับ แล้วก็วันนี้ครับผมบูมขอฝาก YouTube แล้วก็ Facebook ไอ จี TikTok นะครับผมช่อง Autobahn เว้นวรรค Thailand นะคุณผู้ชมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมเราตั้งใจทำคลิปออกมาทุกคลิปนะครับ วันนี้ผมขอลาไปกับคันเท่ๆคันนี้นะครับผม M สี่ นะครับผม Individual สี Verde Mantis นะครับผมเท่ๆน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในไทยหรือเปล่าครับที่ใส่ของเต็มขนาดนี้ ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับวู้